พูดถึงการลงทุนทั่วโลกแล้วนะครับกลุ่มหนึ่งที่มีความน่าสนใจอย่างมากคือการลงทุนในภูมิภาคยุโรปนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเองนะครับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวที่ทางบลจ. Land and House นะครับได้มีการเตรียมเสนอขายกองทุนเปิด แอล เอช ยุโรปนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับความน่าสนใจเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Land and House จำกัด เห็นโอกาสการเติบโตของเศรษฐกิจยุโรปที่ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว โดยธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี คาดว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ทวีปยุโรปจะขยายตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และยังได้รับปัจจัยบวกจากการสนับสนุนนโยบายการเงินการคลัง ผ่านกองทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจ ส่งผลให้มีเม็ดเงินไหลเข้าตลาดหุ้นยุโรปอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาขณะเดียวกัน valuation ของตลาดหุ้นยุโรปเองก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจและถูกกว่าตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลก และสิ่งสำคัญที่ทำให้หุ้นยุโรปขนาดเล็กเหล่านี้น่าสนใจ คือการเติบโตโดยเฉลี่ยในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาของหุ้นยุโรปขนาดเล็ก ให้ผลตอบแทนถึง สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มากกว่าหุ้นยุโรปขนาดใหญ่ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Land and House เล็งเห็นโอกาสในการลงทุน จึงได้เปิดเสนอขายกองทุนเปิด แอล เอช ยุโรป โดยกองทุน แอล เอช ยุโรปจะลงทุนในกองทุน Invesco Pan European Small Cap Equity Fund ซึ่งเป็นกองทุนหลักไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ โดยกองทุนหลักมีกลยุทธ์การลงทุนในตราสารทุนของบริษัทขนาดเล็ก ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทวีปยุโรป รวมถึงนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน จากสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน กองทุน แอล เอช ยุโรปจะเสนอขายครั้งแรกระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยมีชนิดที่น่าสนใจให้นักลงทุนเลือกซื้อ ห้า ชนิดได้แก่ แอล เอช ยุโรปชนิดสะสมมูลค่าหรือ Class A แอล เอช ยุโรปชนิดจ่ายปันผลหรือ Class D แอล เอช ยุโรปชนิดช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ Class E โดยช่องทางนี้จะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการซื้อขายกองทุน และสามารถลงทุนได้สูงสุด สอง ล้านบาท และสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนเพื่อสิทธิประโยชน์ทางภาษี กองทุน แอล เอช ยุโรปก็มีกองทุน แอล เอช ยุโรป เอ เอส เอส เอฟ ชนิดสะสมมูลค่า และ แอล เอช ยุโรป ดี เอส เอส เอฟ ชนิดจ่ายเงินปันผลอีกด้วย สนใจลงทุนหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พร้อมขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Land and House ธนาคาร Land and House ทุกสาขา และผู้สนับสนุนการขายที่ได้รับการแต่งตั้ง หรือโทร ศูนย์ สอง สอง แปด หก สาม สี่ แปด สี่ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอช ฟันด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ถือเป็นโอกาสในการสร้างอัตราผลตอบแทนที่น่าสนใจเลยนะคะ แนวโน้มล้อไปกับการเติบโตของเศรษฐกิจในขณะเดียวกันก็สามารถใช้เป็นทางเลือกในการลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยแหละค่ะ